โอ๊ยเจ็บนะ
ชนคนอื่นอะ แล้วยังไม่รู้จักขอโทษอีกเหรอ
เงียบทำไมอ่ะ จะตอบไม่ตอบฮะ ใครอ่ะ เท่มากเลยอ่ะ
นั่นนะพี่โปรดรุ่นพี่ม.6 สาวฮอตประจำโรงเรียนเลยนะ เรียนดีกีฬาเด่นดีกีอะเป็นถึงหลานเจ้าของโรงเรียน
น้องพิมพ์โดนแกล้งแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเดินมาส่งน้องพิมพ์ทุกวันเลย
พี่บัวรู้จักชื่อเราด้วย
พี่โปรดมาส่งมันที่โรงเรียนทุกวันแบบเนี้ย เราก็แก้มันไม่ได้แล้วดิ
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
ต่อไปนี้ห้ามใครทำร้ายพิมพ์อีก
นี่พี่โปรดบ้าไปแล้วเหรอคะ พี่จะลดตัวไปปกป้องคนอย่างมันทำไมอ่ะ
พี่ชอบพิมพ์ ชอบตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
ไม่คิดว่าพี่โปรดจะรอหนูจริงๆ ขอบคุณนะคะที่รักษาสัญญา
นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ